Dark Face เลือดดำ เพจธรรมดาปรากฏว่าพวกถอยทึ่งมาโชว์โลกที่สวยงาม พวกคิดต่างเลยหงอยอึ้ง ตอนแรกคิดอย่าใช้ขาใช้ปัญญาสักหน่อยหนึ่งมีสมองเสือกไม่ใช้ หรือมีเอาไว้ให้หมอยขึ้น เสือกเข้าไปทั่วไอ้ชาติชั่วไม่แย่เหรอ วางท่าเป็นอวดเบ่ง ถามจริงมึงเก่งจริงแน่เหรอ หมามันยังกัด แต่ทำไมมึงแค่หอนอยากรู้ที่มึงเหี้ยนี่เหี้ยแต่เกิดหรือว่าแม่สอน เปล่าชนมนะคะ แต่บังเอิญเพื่อตึงที่ชุดสั้นไม่ได้อ่อยคือแบบว่าโดนเพื่อนดึง หนูเปล่าทำไม่ดีทำไมวิจารณ์กันเอื้ออึ้ง
โอเคครับน้องช่างมัน มีหมอพยาบาลเชื่อมึง
จัดว่าสมองอยู่ในขั้นกึ่งเลือนกึ่งเลอะ ทางแพทย์ยังระบุไม่ได้ว่าทำไมปัญหามึงถึงเยอะ ด่าขนาดนี้ก็ยังไม่รู้สึกเนอะ ถ้าอยากให้โลกเป็นสีชมพูงั้นกลับไปอยู่ในหีแม่มึงเฮ้อะ กลับไปอยู่ในหีแม่มึงเฮ้อะ จบ